ฝากกับฟ้า เป็นเพื่อนยามเธอเศร้าฝากกับดาว ช่วยดูแลเธอ
ใจนะจ๊ะ
ขึ้นชื่อว่าผู้ชายก็คงหน้าโง่เหมือนกัน พูดหวานนิดหวานหน่อยก็เชื่อ ป้าต้อย
ขา
เอายาให้คุณรามกินหรือยัง
อุ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมด้วยยานอนหลับที่คุณตาสั่งป่านนี้คุณรามหลับปุ๋ยไปแล้วค่ะ แต่ว่าคุณตาขา ป้าต้อยว่างานนี้คงเกิดเรื่องใหญ่แน่ๆเลยนะคะ
อะไรเหรอป้าต้อย
นึกว่าใครที่ไหน ที่แท้ก็ไอเด็กกองขยะนี่
ครับ ผมเอง
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าห้ามมายุ่งกับลิลลี่
ผมก็จำได้นะครับ ผมบอกคุณไปแล้วอะ ว่าคนเดียวที่สั่งผมได้คือคุณลิลลี่ เท่านั้น
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ลิลลี่ไม่อยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณน้า
เชิญด้านในค่ะคุณกรณ์
ขอบคุณนะครับ
คุณหนูไปไหนล่ะครับ
คุณหนูไม่ได้บอกค่ะ มีธุระอะไรคะคุณหมอกล้อง
ผมแค่แวะมาดูคุณหนูอะครับ อยากจะรู้ว่ามีใครมารังแกเธออีกหรือเปล่า แต่ถ้า คุณหนูไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมขอฝากขนมให้คุณหนูด้วยแล้วกันฮะ
ตายจริง สมัยนี้ยังมีคนกินขนมพวกนี้อีกเหรอคะ
โยนให้หมามันกินเนี่ย หมามันยังไม่กิน
คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้นะ
แล้วแกมีปัญหาอะไรฮะไอเด็กกองขยะ
ทำไมเนอะ
ไอ้บ้องไอ้บ้องลงมาอย่ามาไอ้บ้องช่วยด้วย อย่าลุยอย่าไอ้บ้องเร็ว
มีอะไรก็รีบไปทำซะ อย่ายุ่ง ไป
ไอ้บ้อง ผมอำนาจ จำเอาไว้นะ คนอย่างแกน่ะ ไม่มีทางเอาชนะฉันได้หรอก ไอ้เด็กกองขยะ
รวมกันแบบเนี่ย ถ้าภูมิใจนะ ก็หมาดีๆนี่เองแหละไอ้พวกหมาหมู
คุณรามคะคุณราม
มีอะไรเหรอจ๊ะตา
ลงไปดูเองเถอะค่ะ ไปค่ะ
นี่มันอะไรกันอ่ะ
มีอะไรเหรอครับแม่น้อม
จะเรื่องอะไรล่ะคะ ก็เรื่องคุณหนูนั่นแหละค่ะคุณสัน
คุณลิลลี่ คุณลิลลี่เป็นอะไรอีกเหรอครับ
คุณหนูอะทะเลาะอะไรกับคุณมุทิตาไม่ทราบค่ะ จู่ๆก็ขึ้นแท็กซี่ออกไปเลย ป้าเนี่ยเป็นห่วงจะแย่อยู่แล้ว กลัวจะมีคนทำร้าย อ๋อแล้วจู่ๆนะคะ หมอกล้องกับคุณวุฒิกรก็มาต่อยกันที่บ้าน โอ้ยป้าเนี่ยตกใจ จนทำอะไรไม่ถูกแล้วล่ะค่ะ
แม่น้อมครับ แม่น้อมใจเย็นๆก่อนนะครับ ยังไงเนี่ยผมจะพยายามตามหาคุณลิลลี่ให้ได้เร็วที่สุดเลยครับ
ฝากคุณสันด้วยนะคะ
ได้ครับ คุณลิลลี่ นี่คุณ คุณลิลลี่
นี่อย่ามายุ่งฉันรำคาญ
คุณมาที่นี่ทำไม
นี่นายโง่หรือปัญญาอ่อนกันแน่ฮะที่ถามฉันแบบเนี้ย
มันจะมากไปแล้วนะคุณลิลลี่
ทำไมจะทำไม ที่เนี่ยสถานีตำรวจนะ ลองนายทำอะไรฉันแม้แต่นิดเดียวดูสิ
ผมจะทำอะไรคุณ ผมจะให้คุณนั่นแหละกลับไป เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมเอง ผมน่ะเป็นห่วงคุณ ไม่อยากให้คุณเป็นอันตราย
หุบปาก ฉันรู้ว่าความจริงแล้วอ่ะนายเป็นห่วงยายมุทิตา ฉันยังย้ำคำเดิมนะ ถ้านายกับยายมุทิตาสวมเขาให้คุณพ่อฉัน นายกับยายผู้หญิงแพทย์สยามคนนั้นอะแหลกแน่
นี่คุณ หยุดหยาบคายของผมสักที
นี่ ปล่อยปล่อย
คิดว่าผมอยากจับตัวคุณนักเหรอ คุณนั่นแหละกลับไป เรื่องนี้ ปล่อยผมจัดการเอง
นี่หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ฉันไม่ปล่อยให้นายจับแพ้หรอกนายสัน
คุณเป็นบ้าเหรอของคุณอีกเนี่ย
ก็ฉันบอกให้นายหยุดและนายไม่หยุดก็ต้องเจอแบบนี้แหละ เรื่องคนร้ายอ่ะฉันจัดการเอง ส่วนนาย หยุดอยู่ตรงนี้
คุณนั่นแหละที่หยุด และเลิกทำท่าปัญญาอ่อนแบบนี้สักที เลิกพูดจาซ้ำซากเลยผมรำคาญ
นายในสิ่งน่ารำคาญพูดจาไม่รู้เรื่อง นี่หยุด
เฮ้ย ผมจะหยุดทำไมผมจะรีบเข้าไปพบร้อยเวร
นั่นแหละยิ่งต้องหยุดเพราะว่าฉันจะเข้าไปพบร้อยเวรคนเดียว ต่อให้นายจะเป็นพวกยายมุทิตาแต่ว่าถ้าฉันยังมีชีวิตอยู่ นายอย่าหวังเลยนะ ว่าจะได้ทำอะไรอย่างที่คิด
ประสาท ไปแล้วของเขาอีกเนี่ย
ฉันไม่ได้เป็นอะไรค่ะ ฉันแค่ต้องการที่จะให้ปากคำคนเดียว
ทำไมอะครับ สันเขาก็เป็นอดีตนายตำรวจ ไหวพริบปฏิภาณดี เรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนร้ายเนี่ย ผมว่าเขาน่าช่วยคุณได้ดีนะครับ
ช่วยให้จับคนผิดนะสิคะ
ทำไมอะครับ
เอาเป็นว่า ฉันอยากให้ปากคำคนเดียวแล้วกันค่ะ
โอเคงั้นเชิญตามสบายครับ งั้นเดี๋ยวผมฝากจ่าที่เหลือด้วยนะครับ
ได้ครับผู้กอง คุณลิลลี่ครับ ไหนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าเรื่องมันเป็นยังไงครับ
คือมันเป็นอย่างนี้นะคะ
จริงๆแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆหมอกล้องก็เข้ามาต่อยผม ใครห้ามก็ไม่ยอมฟังครับ
ตาต้องขอโทษนะคะ อาจจะเป็นเพราะตาก็ได้ค่ะ เพราะก่อนหน้านั้น ตาบอกกับคุณหมอกล้อง ว่าคุณกรณ์นัดกับคุณหนูลิลลี่ แต่ตาไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าคุณหมอกล้องจะโกรธขนาดนี้
จริงๆแล้วเนี่ย ค่อยพูดค่อยจากันก็ได้นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นเพื่อนลิลลี่คนหนึ่งอะ ไม่น่าต้องมาใช้กำลังแบบนี้เลย
นั่นน่ะสิคะ เป็นถึงหมอ ทำไมใจร้อนนักล่ะคะคุณหมอกล้อง
คุณบอกตำรวจเขายังไงเนี่ย
ไม่ได้เลิศ
เขาถึงจะเก็บภาพคนเราออกมาหน้าตาแบบนี้
เหมือนอย่างใคร
คุณวิธิกรก็อุตส่าห์ยอมเสียเกียรติ
ฉันเป็นเพียงคนทั่วไปที่แสนธรรมดา
สร้างเรื่องราวมดเท็จขนาดนี้ คุณพุทธิตาป ล่อยผมนะ
แต่ฉันมีหนึ่งหัวใจที่มีเพียงเธอเรื่อยมา และขอสัญญาว่า จะไม่เปลี่ยน